ก็นี่ครับได้ตัวมาแล้วพี่เขาบอกไม่ต้องไปใส่ฟิวส์เขาบอกเอาสายใหญ่อย่างดีไปเลยนี่ เมตรละร้อยเจ็ดสิบ หัวไฟแปดเมตรเผื่อไว้ยังไงเออพี่เขาจ้ำสายมาให้ นี่ครับเขาทำมาอย่างดีเลยแล้วก็ให้หางปลาผมมาด้วย เขาเอาสายอย่างดีไปเขาบอกอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ลงโครงไม่ช็อต แต่เราก็แหมเคยช็อตมาแล้วไม่อุ่นใจแล้วพี่เขาเฮ้ยรับประกันหนามากสายอย่างดี ไปนี่ครับสายอ่อนอย่างดีเลย ไปใส่แป๊บเดียว โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนก่อนเลยวันนี้นะครับออกหมดเลยสามคันเมื่อวานฝนตกเกี่ยวไม่ได้เลย ดูครับน้ำไม่ขังเลยเมื่อคืนตกไม่หน่อยนึง แต่เมื่อวานตกเยอะตกหนักครับ เดี๋ยวไปลุมสองคันนะแจ็ค ก่อนนะฮะเจ้าแรก เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะครับ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราถึงแปลงนาแล้วพี่พงษ์มาก่อนนะครับคันตะลือกำลังเดินเข้ามาเป็นข้าวหอมพวงเบอร์ยี่สิบ ฝั่งนู้นเกี่ยวไปแล้วได้ไปสิบเจ็ดตันกว่าแล้วพี่แจ็ค นะเขาสามสิบกว่าๆทั้งหมดนะครับตอนนี้เรามาเก็บ หรือประมาณกี่ไร่ไม่รู้อะแต่ฝั่งนู้นเขาได้ไปแล้วสิบเจ็ดกว่า ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันแต่เขาบอกฝั่งนี้ดีสู้ฝั่งนู้นไม่ได้ฝั่งนี้จะมีดิ้นมีเด้งหน่อยรอยเขาตัดไปนะครับเนี่ยข้าว ข้าวหอม แต่ดีนะครับข้าวพวกนี้ไม่ล้มนะ เกี่ยวมายังไม่เคยเจอเบอร์ยี่สิบล้มสักทีนึงนะครับ แต่เป็นสี่หนึ่งพวงอะโดนฝนโดนโดนฝนโดนลมขนาดนั้นนะหน้าล้ม สี่หนึ่งพวงอะล้ม มาเลยครับ โอ้เดี๋ยวให้โอเกี่ยว ก็เดี๋ยวผมต้องไปช่วยจ่าบอมนะครับจ่าบอมมาคนเดียวนี่แหละช่างตียังย่ำนาไม่เสร็จเลยช่างตีย่ำนาอยู่ตรงนี้วันนั้นที่ย่ำกันหกไร่สามคันอะ เนี่ย ก็เดี๋ยวให้โอกับพี่พงษ์เกี่ยวอยู่นี่ เดี๋ยวเราไป ช่วยจ่าบอม ใกล้ๆกันเลยครับทุ่งเดียวกัน โอเคมานี่นะครับนี่ ห้าไร่ครับตรงนี้ข้างนาช่างตีเลยลูกไว้เลยตะเปะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรา เก็บรถก่อน ก็เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ สายไฟไหม้ครับดูมือผมสายไฟกระได น่าจะไม่แน่ เดิมมาจากรถเทรลเลอร์ที่ซื้อมาเขาไม่ได้ติดฟิวมามาเนี่ยดูเนี่ยไหม้เลยครับถังดับเพลิงก็ใช้ไปแล้วควันกบเลย จะให้ดูตะหลงมาเดี๋ยวบอกตะหลง ให้ดูครับ นี่ครับเมื่อกี้ที่พ่นเอาถังดับเพลิงไปพ่นกันกระจุยกระจายควันกบไปหมดเนี่ยผมก็ชากขั้วแบตออกนี่ฮะ ต่อจากบวกนี่แล้วยาวไปที่กล่องมอเตอร์กระไดด้านหลังครับไหม้ทั้งเส้นเลยเส้นเนี้ยแต่ไม่มีฟิวส์เดี๋ยวต้องทำใหม่ต่อฟิวส์สายของเก่าคงจะไปแหนกโครงอะ จี๊ดตลอดเลย วู้ โอ้ วู้ อ่าน ไปหันเลยอุ้ย เนี่ย ให้ดูครับ ไหม้ทั้งเส้นเลยเนี่ยไปนู่นอะ ยาวไปเห็นไหม ดวงนะดีนะผมมาพอดีแล้วจ่าบอมเดินเกี่ยวไปพอดีอ่ะเกือบจะไฟไหม้เลยดิ เดี๋ยวเธอไปเก็บก่อนต้องซื้อสายไฟมาใหม่วันนี้ไม่ทันอะ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อกี้นี่นะ คุณไม่ต้องตกใจอะไรอะคุณรีบถอดขั้วแบตให้ได้อย่างเดียวครับเพราะ ที่ช็อตเนี่ยช็อตเพราะไฟกระแสไฟจากแบตเตอรี่ทั้งนั้นเลยครับเกี่ยวกับสายไฟนะควันเริ่มขึ้นแล้วผมตะโกนเรียกบอมบอมไอ้ไฟช็อตไฟช็อต บอกโหแบบเอาดีเอาถังดับเพลิงที่รถเกี่ยวมาด้วยอ่ะ เห็นไหมครับผมบอกแล้วมีติดไว้อ่ะไม่เสียหลายถังเจ็ดร้อยบาท จริงๆแล้วก็ชักแล้วก็พ่นไปที่สายก่อนแล้วพ่นพ่นแล้วก็รีบเอาประแจมาขันเอาขั้วแบตออกให้ได้ครับขั้วไหนก็ได้ครับต้องเอาออก ให้กระแสไฟเขาไม่ถึงกันนะ ดีแล้วถือว่าทำกันไวถือว่าออกไวแต่ก็ยังไหม้กันทั้งเส้นเลยฮะ เกือบแล้วอะมือผมเนี่ยพองนะ ด้านเลย เดี๋ยวเราไปเก็บบ้านก่อนนนเทลวิ่งคันเดียวไปก่อนแล้วค่อยไล่สายฟงสายไฟเข้าใหม่ อ่ะก็เดี๋ยวผมต่อเลยดีกว่าเพราะเทรลเลอร์คันเดียวก็จะแย่แล้ววันนี้งานเยอะเลย แค่เอาสายไฟไปที่ ได ตัวยกปากแค่นั้นเลยครับแล้วผ่านฟิวตัวหนึ่ง ต่อจากขั้วบวกไปนะครับ เกือบไปแล้ว ดวงจริงนะ คือแบบ ถ้าผมไม่มาเขาจ่าบอมก็อยู่คนเดียวรอช่างตี คือ เราก็ไม่รู้ว่ายังไงไหม้แน่ ยังไงไฟลุกแน่ ละลายแดงเยิ้มขนาดนั้น เกือบไปแล้ว เนี่ยครับโอเคไม่คาดคิดเลยครับมันเกิดขึ้นได้เสมอ เดี๋ยวเราต่อเสร็จเดี๋ยวเราออกไปหาจ่าบอมต่อ ก็นี่ครับได้ตัวมาแล้วพี่เขาบอกไม่ต้องไปใส่ฟิวส์เขาบอกเอาสายใหญ่อย่างดีไปเลยนี่ เมตรละร้อยเจ็ดสิบ โอ้ไปแปดเมตรเผื่อไว้ยังไงก็พี่เขาจ้ำสายมาให้ นี่ครับเขาทำมาอย่างดีเลยแล้วก็ให้หางปลาผมมาด้วย เขาเอาสายอย่างดีไปเขาบอกอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ลงโครงไม่ช็อต แต่เราก็แหมเคยช็อตมาแล้วไม่อุ่นใจแล้วพี่เขาเฮ้ยรับประกันหนามากสายอย่างดี ไปนี่ครับสายอ่อนอย่างดีเลย ไปใส่แป๊บเดียว อ่ะใส่เสร็จแล้วครับเนี่ย ช้ำเข้าตรงนี้ สายขด สายยังดีลองแล้วขึ้นลงได้ปกติไม่ช็อตแล้วครับ เมื่อกี้นี้มันลงโครงสายมันต้องมีตรงไหนแตกที่เป็นแหนกกับโครงเหล็กเพราะเส้นนี้มันเป็นไฟไป ไปเดี๋ยวไปลุยเลย นี่ครับเจอทีมงาน รถตะเม็ด มาเกี่ยวข้าวนะนะเพนเกี่ยวคู่กันกับของจ่าบอมที่มาลงแหละ จ่าบอมมาลงแล้วเดี๋ยวเราย้ายโอไปฝั่งนู้นโอไปเก็บงานสามไร่ห้าไร่หกไร่ยิบย่อยอยู่แถวนั้นแหละ เราขับตามเข้าไป เดี๋ยวครับมาเกี่ยวตรงนี้สิบหกไร่ เดี๋ยวจ่าบอกว่าเกี่ยวติดกันเนี่ยของจ่าบอกก็ระดับไร่ละเกียนเลยเบอร์แปด ของพวง อันนี้เบอร์ยี่สิบของนเพน ระดับไร่ละเกียนเหมือนกันครับจะเป็นนาวาด นี่นะเดี๋ยวเขาก็ลงตรงนั้นนะจ่าบอมเกี่ยวติดกันประมาณหกไร่เจ็ดไร่เลย ขี่มอ นี่ครับงานที่ จ่าบอมเกี่ยวเฮ้ย
แบนไหม
อืม โอ้ แน่นบึก นี่ครับตลกมาแล้วประชันกันแล้ว เกี่ยวคู่กันเลย แหมข้าวเขาดีจริงๆเนี่ย ของตะโลดง้ำเลยอะ จะบอมลงเดี๋ยวเราไปย้ายโอฝั่งนู้น แล้วตะหลงย้ายพี่พงไปลงของเยนวย เจ้า โอ้นานๆรอบเกือบเต็มกล่องมาเลยเนี่ย ลากสองคันกับปิกอัพแสดงพี่แจ็คก็ได้ดีเหมือนกันนะดิเนี่ย โอ้ พอได้ อือโอ้เริ่มเลิกเกี่ยวประชันกันแล้วนะ
อ้าวตะเม็ดก็มาแล้วไงน่ะ
อันนี้ออกมาก่อนโอ ฮะ
ตะเม็ดก็มาแล้ว
มาแล้วเอาปลูกว่าเอา
เอามาเอา
เอาลูกเครื่องไว้ได้นะลูกเครื่องผมอยู่เนี่ย
อืม
แต่ข้าวตะโลดยังดีอะ แต่ยังดูเปียกๆอยู่ในฟางต้องลบๆก่อน โอเคครับตอนนี้ผมมาส่งพี่พงษ์ ถึงนี่ครับ พอพี่พงษ์เดินออกมาก่อนผิดแผนกันเลยตะหลงต้องไปส่งโอฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูจ่าบอมเกี่ยวข้าวก่อนก็การคณาได้น่าจะประมาณได้รอบนึงแล้วตอนนี้ อ่ะโอเคครับ แหมวุ่นวายหน่อยวันนี้หลายเรื่องเลยไฟจงไฟช็อตอะไรมั่วไปหมด นี่ครับตะหลงย้ายโอมาแล้วฮะ อันนี้เป็นทุ่งโดเศรษฐีนะครับทุ่งที่บ้านผมพิจิตรอำเภอเมือง มาแล้ว นี่ครับดูรวงเขาดิ เบอร์แปด มีกี่เบอร์กันแน่เนี่ย เหมือนข้าวนาหวานเลยครับ ผมว่าตู้เบอร์ยี่สิบนะเนี่ย เนี่ย ดูรวงดิ ผิดกันเลย เห็นไหม เม็ดดกกว่ายังไงก็ได้ดีกว่า ไอ้เบอร์แปดนั้นดีแต่ต้นนะผมว่า ต้นมันสูงรวงมันยาวใหญ่แต่มันยัดสู้ไม่ได้ เออผมว่ามีอะไรเกินเบอร์ยี่สิบอะ เม็ดมันจาวอ่ะมันไม่ค่อยยัด แต่เม็ดมันอ้วนกว่า เนาะแล้วแต่ชอบ แต่ส่วนตัวผมว่าผมให้ไปทางเบอร์ยี่สิบ
กลับจังเลย
ฮะ
กลับจังเลย
โต้เหรอ ไหลไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าไหลต้องไหลแบบแน่นท่อปึ๊บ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 ไปเลยครับ เกี่ยวครับที่เกี่ยวกันเนี่ยหัวฝนครับ เดี๋ยวฝนเข้ามาอีก เพราะว่าฝนเข้าถึงยี่สิบป่ะ เอาได้เอาก่อนละจังหวะนี้เนี่ยในน้ำในน้ำมีพื้นน้ำเดี๋ยวลงโซนน้ำกันก็หลายเจ้าครับ
คืนเดียวเท่านั้น
คืนเดียวเท่านั้น
ที่หวานไว้ก็คืนเดียวเท่านั้นหมดเลย
รวงตู้เบอร์ยี่สิบไม่ได้เนาะ แต่เม็ดเขาโตกว่าเนี่ยเม็ดใหญ่กว่า เบอร์ยี่สิบเม็ดเขาจะน้อยกว่านี้ แต่ก็น้ำหนักโอเคอยู่ข้าวก็ ถือว่าไม่ได้เกี่ยวจะน่าเกลียดครับ แต่แค่พอเอาได้แล้ว เรื่องนี้ลงขึ้น โอ้โห แบนแแต่เลยอะ ขากากนาก็ล่อย้อนมาเต็มปากเลยเนี่ยแล้วเนี่ยอย่างหนาเลยเนี่ย ฟอดเลยว่ะ เฮ้ยมีหย่องเดือนเยอะด้วยว่ะ ตัวปิวเลยครับอย่างเงี้ย ครับเอารอยใหญ่แล้วเจอแล้วล้ม โอ้เยอะแล้วนะครับ หนาปุ๊กเลย เดี๋ยวโกยข้าวจากบอมก่อนนะครับ กุ้มแรก บอมกินข้าวยัง เหลือ ได้อยู่ได้อยู่สามกุ้มมาได้สบายครับหกไร่
ไปนะ
ไปดูครับ กวาดตะแกรงมาแล้วเลยครับ เพราะสามรอยนั้นมันล้มเปียกหน่อยก็ดูตะแกรงเขา
แต่กันนั้นเหมือนมันหนาวเนี่ย
วันนี้แขกเยอะชาวบ้านเยอะ โอ้โหเต็มไปหมด เกี่ยวข้าวแถวบ้านอะไรเงี้ยนะ คนเยอะหน่อย
อะไร กูกลับมาถามมึงอย่างแน่แล้วตลอด
ทีแรกนะโลดก็จะทำเบอร์ยี่สิบนะแต่เขากล้าเขาเขาไม่ทันข้าวอ่ะ
ไม่กล้า ยับอ่ะ แล้วกูไม่เกี่ยวกูไม่เอาเกี่ยวกูอยู่แล้วอ่ะ
ก็เลยต้องทำไอ้เนี่ยไอ้เบอร์แปดอะไรเขาเนี่ย
ไอ้ไอ้เจ้าของรถเกี่ยวนะจะเกี่ยวอ่ะต้องมาจอดถามก่อนโลดเดี๋ยวจะด่าฉันนะเมียแกให้เกี่ยว
นู่นครับเจ้านู้นเต็มเกียร์หน่อยเจ้านู้นหกไร่ เบอร์ยี่สิบ
โอ้กูใหญ่ ไม่ต้องกลัวเนี่ยทะเลาะกันเลย เขาไม่เกี่ยวเราเกี่ยวอยู่แล้วว่า
รอง่วนเลยวันนี้
บอกเกี่ยวเวลาบอกเกี่ยวฉันเกี่ยวแล้วเองแล้ว ได้ชิบหายไอ้พวก
โอ้โหเปิดวิ่งให้คึก
อ้าว เฮ้ย เอฉันว่ารถไอ้พัดเหรอเนี่ยตอนแรกอ่ะ
ไอ้ยักษ์มันมน
รู้แล้ว
ก็บ้าแล้วไม่มีแล้วหมด
เกี่ยวไอ้
มันมันเกี่ยวของไอ้เรียน
โอ้โหเนี่ยรถปั่น
บ้าดิ
คืน
ชอบส่งหน้าได้กินหรือเปล่า
เลิกแม่ปั่นเลยเอ้า ปั่นตามตูดเนี่ย
โอ้เดี๋ยวออกมาส่งนอก เออ โอ้จีบเยอะอะ ถ้าเต่งๆเลยนะเจ๋วเลย นี่ถอยหลังไป อันนี้ก็โปโป แต่น้ำหนักดีนะพี่
เขียวเหลืองกว่ายายน้อยหน่อย หนักทุกเลยนะ
น้ำหนักดี เดี๋ยวเลยดันหนักเลยวะ ข้าวสดด้วยอ่ะ ราคาถูกหน่อยแต่ได้น้ำหนักช่วยอีก ไพบูลย์เหรอ
ฮะ
ไพบูลย์เหรอพี่
เออ
ยายลอยได้ราคาล่ะ
เจ็ดพันเที่ยวแรกอ่ะ
เจ็ดพัน เจ้าเช้าได้เจ็ดพันเที่ยวแรกไม่รู้เที่ยวนั้นไปได้เท่าไหร่ ไป หมดแล้วโอ้โหพอดีพอดี
เดี๋ยวนี้ต้องกินอย่างนี้
<laughs> เอ้า อืม เอารถไถผ่านอีกแล้วมารถเยอะจริง อือ เลยเอาข้าว สามสิบถังครับ น่าจะได้เจ็ดเกียร์ครับเจ้าเนี่ย รอฟังราคาจากพี่จีนะครับ เอาไปซื้อ แน่นตึก แต่น้ำหนักดี ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหว่านปุ๋ยที่นาเนี่ยไปซื้อมาแล้วผลสองผมใช้สิบแปดแปดแปดกับสิบห้าสามตัวศูนย์ศูนย์หกสิบสามราคาไม่ไหวราคายังไม่ลงเลยพันเจ็ดปลายๆอ่ะพันเจ็ดเกือบพันแปดผมไม่ไหวแพงจัด ก็สิบแปดแปดแปด ปุ๋ยนาดินทรายด้วยนะผมเป็นนาดินทรายแต่นาในผมใช้สิบหกยี่สิบศูนย์กับสิบห้าเป็นนาดินเดี่ยวนาในบ้าน ก็ซื้อมาลูกละพันสามกว่าบาทสิบห้าก็พันสามกว่าบาทเหมือนกัน เซฟหน่อย ดีเหมือนกันแหละ โอ้โหล้อนู้น แก๊ปมาช่วยกันเกี่ยว รถลากสองคันแล้วทางนู้น ข้าวดีนู่นระดับเกินนานก็นั่นน่ะเบอร์ยี่สิบอะ ว้าโอ้
ไหนอ่ะ
ย่ำไงนะ
แต่ก็ปลูก
โอ้มาใส่ข้าวปลูกโอ้โหแล้วมาทั้งลำเลย
แล้วถอดไม่ได้รถย่ำมาด้วย
ขี้เกียจถอดแล้วดิ
ขี้เกียจถอดอีกแล้ว
ถอยก็ไม่คลองก่อนแล้วคลองอะไรมันไหลไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเรารอรถลาก
หรือหวานแม่งคนเดียวเลย
โอเคมาเลยครับ โอ้ นี่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลึกจัดเดี๋ยวล้อลื่น พอแล้ว ได้ราคาไหมพี่ เจ็ดพันสี่โอ้เอาเหอะ ได้สี่เกียร์ป่ะ
ได้หกสิบครั้งหกสิบ
สามเกียร์ สามเกียร์หกสิบ
หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
สามเกียร์หกสิบเจ็ด
หนักดีอ่ะ
น้ำหนักดีเขาบอกน้ำหนักดี เจ็ดพันสี่ เอาเหอะพอได้ครับราคานี้ โอเคครับเทเสร็จแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวลุยที่เหลือ ก็วันนี้วุ่นวายหน่อยโหหลายเรื่องหลายเหตุการณ์เลย <laughs> พอได้แกงเลยวันนี้ ไปเลย
อ่าแสดงว่า
เออลื่นไอ้เทือก
น้ำหนักดีเนี่ย
อุ้ยแหนบค้ำดินป่ะ
เนี่ย เกือบเกือบแล้ว
โอ้ยยุบว่ะ เอา
จอดเข้าร้อยสอง อ้าว
ดูว่าหล่มลงไปทำไมไง
บอกจะลงไปมาก
อือ อือขึ้นแล้วมา
บอกจะลงมากจะลงมาก
แม่ เราไม่ได้สคริปต์นะไม่ขึ้นนะเนี่ย
ได้จับดึงไว้เฉยๆนะดึงนะ
อ๋อเดี๋ยวเสร็จแล้ว เราปิดคลิปกัน ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เสร็จนี่ปิดจ็อบ อยู่ราวๆ เมื่อกี้ได้ไปสามเกียร์เจ็ดสิบตอนนี้อุ้มแปดแปดเขาปรุงสามสิบสามเกียร์เจ็ดสิบหรือว่าสี่เกียร์เอาลงเขาปรุงด้วยสี่ ห้าหก ใกล้เคียงเจ็ดนะครับ ไล่เดี๋ยวพอได้ ราคาเจ็ดพันสี่ โอเคครับไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม